รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์แบบนี้ค่ะ กับดิฉันรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะท่านผู้ชมที่พบกันเป็นประจำในทุกๆ ครั้งนะคะ นอกเหนือจากท่านผู้ชมนั้นจะได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปกับเราค่ะ ตามวัดต่างๆแล้ว เรายังมีข้อคิดและก็ธรรมะดีๆนั้นมาฝากอยู่เสมอ รวมไปจนถึงพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณเจ้าหลายรูปทีเดียว วันนี้รายการของเราพาไปที่ใดนั้นติดตามค่ะ
ท่านผู้ชมคะวัดพระบรมธาตุวรวิหารตำบลชัยนาทอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญที่สุดของจังหวัดชัยนาทด้วยมีพระบรมธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอยู่ภายในและเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งในปีนี้ทางจังหวัดชัยนาทได้กำหนดจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์และเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดพระบรมธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาทและในวันก่อนหน้าที่จะจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ทางวัดพระบรมธาตุวรวิหารได้กำหนดจัดงานบุญใหญ่ที่สำคัญอีกหนึ่งงานนั่นก็คืองานพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระนอนอุตมมงคลที่ได้จัดให้มีขึ้นในวันเสาร์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีในการนี้ทางวัดได้ฝากข่าวสารเป็นสะพานบุญเชิญชวนศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญได้มาร่วมงานพิธียกช่อฟ้าพระวิหารพระนอนอุตมมงคลเพื่อสั่งสมบุญบารมีสร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่วัดพระบรมธาตุวรวิหารทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง หก เก้า เก้า สี่ และ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง แปด สอง ห้า เก้า หก รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
ตอนนี้ อาตมา พระราชวชิรกิจจาทรเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ได้พาท่านผู้ชมมา ชมการก่อสร้าง พระนอนอุตมมงคล ที่ วัดพระบรมธาตุวรวิหาร ทำไมชื่อว่าอุตมมงคล ก็เพราะว่าพระนอนนี้มีความยาวสามสิบแปดศอกคือเป็นมงคลสามสิบแปดประการ นะ ทีนี้ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างซึ่งก็ สำเร็จไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณโยม ทีนี้ ก็จะ ยกช่อฟ้า ในวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเวลา เก้านาฬิกานะก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านได้ ร่วมกันนะมาร่วมกันยกช่อฟ้าพระวิหารพระนอนอุตมมงคล นะแล้วก็เราจะได้ หาปัจจัยในการไปทุนในการมุงหลังคาพระนอน นะอุตมมงคลซึ่งก็ใช้เงินหลายแสนอยู่นะญาติโยม นะ นี่หรือท่านใดที่ <coughs> มีพระ ที่ได้รับแขกเป็นของขวัญอะไรมากมายตามบ้านตามเรือนถ้า ไม่รู้จะไปเก็บที่ไหน อาตมาก็เชิญชวนก็เอามาบรรจุได้นะแต่ที่องค์พระนอนจะได้เป็นทุนรอนในการ เรียกว่าเป็นทุนรอนในภายภาคหน้าในการบูรณะปฏิสังขรณ์พระนอน สืบไปในภายภาคหน้านะ ท่านใดหรือจะมาบรรจุก็ได้ไม่มีพระแล้วก็มีพระที่ดีก็ไว้บรรจุได้ ก็โยมก็ถวายตามศรัทธาองค์ละบาท อะไรก็ได้นะคุณโยมเพราะนั้นก็เชิญชวน ญาติโยมทุกคนทุกท่านมาร่วมกัน มายกช่อฟ้า พระวิหารพระนอนอุตมมงคลวันที่หกกรกฎาคมเวลาเก้านาฬิกานะญาติโยมนะ นั้นก็ขอเชิญชวน อนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ขอให้ ทุกท่านนั้นมี ความสุขกายสุขใจ นะไร้โรคไร้ภัยปรารถนาสิ่งใดหรือทำกิจการงานใดๆ ก็จงสำเร็จนะคุณโยมนะสำเร็จรุ่ล่วงดังปรารถนานะมีความสุขความเจริญต่อไป ด้วยกันทุกคนทุกท่านขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ขออำนวยพรสาธุสาธุ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการส่องธรรมมาโดยตลอดนะคะ อย่าลืมรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางช่องทาง YouTube ที่เราขึ้นไว้ด้วย วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด